โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแจกไฟล์ดูดหัว iOS ของร้านแทดดี้ครับ สำหรับใครอยากอุดหนุนนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลย มีทั้งไฟล์ดูดหัว iOS หรือไฟล์ DSN กระสุนตรงนะครับ อนาคตมีทั้ง Android ทั้ง iOS มีทั้ง setting คนดังต่างๆ นานาเลยนะครับ อุดหนุนได้เลย ร้านอยู่ใต้ description โอเค เรามารีวิวกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่จะได้นะครับ คือคนที่เข้า Discord คนที่ 55 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ทักมารับของได้ที่ในเซิร์ฟเวอร์เลย แค่เปิด ticket แล้วก็แจ้งแอดมินนะครับว่ามารับของ ก็จะได้ไฟล์แบบไฟล์ดูดหัวไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับขายลงห้องต่างลากเบาๆก็แบบหัวแตกครับ อันนี้เป็นคลิปตอน1-1นะครับ ไฟล์นะครับใช้ง่ายมีคลิปสอนใน Discord โอ้โห ลากเบาๆเลยนะครับ สำหรับใครอยากอุดหนุนนะครับ ร้านแทตตี้ช็อปจัดเลย อันนี้เป็นคลิปตอน1-1นะครับสำหรับสายแบบลงห้องเดิมพันหรือว่าอยาก1-1เอาแอคแอคนะครับ เหมาะเลย ราคาโคตรถูกอะทุกคนร้านอื่นโหโคตรแพง ร้านนี้นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยหลักสิบอะ ต้องอุดหนุนแล้ว ร้านเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สั่งซื้อได้บนเว็บหรือทัก Discord แอดมินได้เลยนะครับ ในอนาคตมีทั้ง setting แบบว่าคนดังหรือว่าทั้ง iOS Android มีครบหมดครับ ไม่ว่าจะโปร ไม่ว่าจะ panel หรือว่า setting พร้อมให้บริการครับผม